ทริปนี้นะคะจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวพักผ่อนแบบไม่มีไฟฟ้า พกเงินไปคนละ 700 บาท ไปนาขั้นบันไดบ้านป่าบงเปียงอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่กันค่ะ ส่วนของการเดินทางมาบ้านป่าบงเปียง เราเอารถส่วนตัวมาค่ะ รถเล็กสามารถมาได้เลย แต่ระวังถนนลื่นนิดหน่อยนะคะ เราจองที่พักบ้านพี่ทองดีนะคะ หลังที่ 1 เดินเข้ามาก็คือจะมองเห็นวิวสีเขียวสวยมาก ส่วนข้างในห้องนะคะ ก็จะมีหมอนมุ้งผ้าห่มให้ ส่วนห้องน้ำอยู่ด้านล่างนะคะ ไม่มีน้ำอุ่นนะ ในราคา 700 บาท รวมทั้งอาหารเย็นและอาหารเช้าให้ด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นเมนูอาหารเย็นที่บ้านพี่ทองดีเขาจัดเตรียมไว้ให้นะคะ นั่งกินไปดูธรรมชาติไปฮิวใจสุดๆเลยค่ะ หลังจากที่เราทานข้าวอิ่มแล้วนะคะ ก็เปลี่ยนชุดออกมาเดินเล่นข้างล่างสักหน่อย บรรยากาศดีมากค่ะ อากาศดีสุดๆเลย หลังจากที่เราเดินเล่นเสร็จแล้ว เราสั่งหมูกระทะพี่ทองดีไว้ค่ะ เพราะเราอยากมี feel กินหมูกระทะกับธรรมชาติค่ะ ในวันที่เราไม่ได้คาดหวังอะไร มักจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอยู่เสมอค่ะ ตื่นเช้ามาพร้อมกับทะเลหมอกไกลๆ ทะเลหมอกที่ไหลมาจากตัวเมืองแม่แจ่ม ค่อยๆ แผ่มาปกคลุมทุ่งนาสีเขียวจนกลายเป็นสีขาวแทน แล้วก็อดใจไม่ได้ที่จะออกไปเดินเล่นท่ามกลางหมอก พร้อมกับฟังเสียงดนตรีธรรมชาติที่จะดูเหมือนมีจักจั่นเป็นต้นเสียง และหมอกขาวก็ค่อยๆ จางไปกับแสงอาทิตย์ในยามเช้า เราก็พยายามเก็บบรรยากาศของยามเช้านี้ไปให้ได้มากที่สุดค่ะ บรรยากาศของที่นี่เปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดแค่เพียงเสี้ยววินาทีเดียวก็เปลี่ยนแปลงได้ค่ะ และนี่แหละความสุขของการเที่ยวธรรมชาติ คือการเฝ้ามองการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ
ฉันยิ้มเต็มใจและบ่นลาเมื่อได้ที่ผ่านมายังดีเสมอ